Saucony Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับ มีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับคู่นี้บ้าง เดี๋ยวเรามารีวิวกันเต็มๆในคลิปนี้ครับผมครับ มา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับ มาแล้วฮะ มารีวิวกันสักหน่อยนะครับ หมุนตัว 1 รอบสำหรับคู่นี้ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 นะครับ หมุนตัวหน่อยสิน้อง โชว์ความสวยงามของคู่นี้หน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เอาละฮะ เป็นรองเท้าซิ่งตัว Racing นะครับ ตัวจบของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้มาเทียบกับคู่นี้ด้วยรุ่นที่ 3 ด้วยนะครับ ว่าต่างกันยังไงบ้าง นี่คือ Endorphin Pro รุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นเดิม และนี่คือรุ่นใหม่ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับต่างจากอย่างเดิมอย่างไรบ้าง สิ่งที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับ พัฒนาขึ้นในรุ่นที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ จุดแรกเลยนะ จุดเนี้ย สุดๆเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามีการนำโฟม Power Run HG นะครับ ซึ่งอยู่ใน Endorphin Elite เข้ามาผสมผสานใส่เข้ามาอยู่ใน Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ด้วยนะครับ จะเป็นโฟมที่อยู่ชั้นบนซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้ ไม่เห็นนะ จะซ่อนอยู่ข้างในเป็น Power Run HG นะครับ ซ้อนอยู่ถัดลงมาก็จะเป็นแผ่น carbon plate นะครับ แล้วก็เป็น Power Run PB ที่อยู่ข้างล่างคือตัวโฟมสีขาวๆตัวนี้แหละ คือจุดที่ต่างจากเดิมแล้ว จากเดิมในรุ่นที่ 3 เนี่ยจะใช้เป็น Power Run PB ทั้งก้อนเลยนะครับ ก้อนหนาๆแบบนี้เลย แต่ครั้งนี้ในรุ่นที่ 4 นี้มีการเติม Power Run HG เข้าไปด้วยนะครับ แผ่น carbon plate ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ยังเห็นชัดเจนนะครับ มีเช่นเดิมครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการ ปรับ insole ข้างในซึ่งแกะออกไม่ได้ Pro 4 แกะไม่ได้นะครับ Speed 4 แกะได้ Speed 3 ไม่แกะได้ ถ้าคลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆดูผมจะแกะมาโชว์นะ แล้วก็เทียบไปเห็นเลยว่าไอตัว In Sock Liner หรือ Insole ที่อยู่ข้างในนะครับ Super Responsive Sock Liner เนี่ยมันต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันก็คือหนาขึ้น ผมก็เข้าใจว่าเขาบอกว่ามันพัฒนาขึ้นก็แปลว่าอาจจะเหมือนกันในรุ่นที่ 3 จากเดิม Sock Liner บาง แล้วก็มาเป็นรุ่นที่4เนี่ย Sock Liner ก็จะหนาขึ้นนะครับ ลิ้นรองเท้าพัฒนาใหม่ ลิ้นรองเท้าตรงนี้เนี่ย มีการเย็บรวมกับหน้าผ้า upper ไปเลยนะครับ จากเดิมในรุ่นที่3เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ มันไม่ได้เย็บรวมไง มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะ อุ้ย ขาด ไม่ใช่ ลิ้นรองเท้ามันจะดิ้นดิ้นไปดิ้นมานะครับ เวลาที่ใส่บางคนก็จะมีปัญหาแบบโอ้ยดิ้นเหลือเกินนะฮะ แต่ครั้งนี้ในรุ่นที่4เนี่ยเขาปรับมาแล้ว เขา ทำให้มันติดกับหน้าผ้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ติด บริเวณ upper ด้านข้างตรงนี้ไปเลยครับซึ่งก็ดีมากๆครับ เรียบร้อยจุดที่พัฒนาขึ้นนะครับจากเดิมในรุ่นที่ 3 มาสู่รุ่นที่ 4 นะครับจุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับโฟมบอกไปแล้วเนอะ Power Run HG นะครับแล้วก็มีแผ่น carbon plate แล้วก็ซ้อนล่างด้วย Power Run PB นะครับหน้าผ้า Upper เป็นแบบ ดูสิเป็นผ้าบางมากเลยอะ โปร่งมากนะครับมองเห็นฝั่งไฟฝั่งตรงข้ามชัดเจนนะครับเป็นผ้า mesh โปร่งนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับมี Speed Roll Technology ยังมีอยู่นะครับแผ่นคาร์บอนและมี Speed Roll Technology ที่เพิ่มความ smooth ในการวิ่งให้กับรองเท้าคู่นี้ให้กับตัวเราด้วย แล้วก็ถัดมานะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง Outsole เป็นยังไงบ้าง เทียบกันเดิมหน่อยสิ Outsole ก็มีบริเวณหน้าเท้านะครับและบริเวณส้นเท้านะครับ เพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ลงในจุดที่ต้องการความทนทานเป็นพิเศษนะครับต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน ลองดูกัน ต่างนิดหน่อยนะครับ ต่างนิดหน่อยไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่นักนะครับ ถัดมานะครับส้นเท้าบริเวณนี้ก็บุนุ่ม ให้เราใส่สบายขึ้นนะครับแล้วก็ลิ้นรองเท้าที่บอกไปเนอะกิมมิคเล็กๆน้อยที่ผมชอบมากเลยตรงนี้เนี่ย นี่เขียน Saucony ใช่ไหมแล้วก็พับมันพับได้นะพับมาเป็นโลโก้ สวยสวยสวยนะครับอันนี้เป็นกิมมิคที่ คู่นี้ใส่มาในรุ่นที่4นะครับ Pro 4 ใส่มาแล้วแบบ ใช้ได้นะครับ โอเคดีไซน์ก็ตามสไตล์รองเท้าซิ่งนะครับแบบนี้ ครับ เรียบร้อยสำหรับ Pro 4 รายละเอียดของมันจุดเด่นของมันนะครับเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ใส่คู่นี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 นะครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ใส่แล้วเรียบร้อยลองวิ่งมาแล้วโอ้โห คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ชอบ ชอบครับน้ำหนักได้เบานะครับความนุ่มเด้งของโฟม Power Run PB ผสมกับ Power Run HG ที่เคยอยู่ในรุ่นของ Endorphin Elite ปรับเข้ามาเติมเข้ามานะครับทำให้เราได้รู้สึก ความนุ่มที่เพิ่มขึ้นตอบสนองที่เพิ่มขึ้น รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคู่นี้แหละนี่แหละ Pro 4 ที่อยากได้ <laughs> มาผสมกับดีไซน์นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปกันไกลเรื่องการสวมใส่ก่อนนะครับผมเป็นคนเท้าปกตินะครับใส่ตรงไซส์ 10 US คู่นี้ก็ใส่ที่ 10 US เช่นเดียวกันหน้าเท้ากว้างกำลังดีขยับนิ้วเท้าได้โอเคนะครับบริเวณอุ้งเท้ายืนได้เต็มมีดันเล็กน้อยนิดหน่อยประมาณสัก 1% 2% ที่รู้สึกว่ามันยังยืนได้แบบไม่ได้เต็มมากอาจจะเพราะแพลตฟอร์มของตัว Pro 4 เนี่ยไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ใครที่เป็นคนที่เท้าหน้าบานเท้ากว้างนะครับอาจจะต้องไปลองที่ร้านนิดนึงเผื่อว่าอาจจะต้องขยายไซส์เป็นอีกสักครึ่งไซส์หรือว่า1ไซส์ ถัดมานะครับ ความกระชับเป็นยังไงบ้าง ผมรัดเชือก Runner Loop โอเคหมดกระชับแน่นติดเท้าวิ่งได้โอเค ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะ ทีนี้ตัวโฟมบ้างดีกว่า Power Run HG กับ Power Run PB ผสมผสานกันให้ความรู้สึกนุ่ม และก็การตอบสนองที่ดีมากนะครับ รวมไปถึงตัวแผ่น carbon plate ที่อยู่ตรงกลางนี่ก็ช่วยเรื่องการตอบสนองเข้าไปอีก คู่นี้ผมเลยบอกว่าครบเครื่อง ทั้งเด้งดีตอบสนองดีนะครับ มีความนุ่มใส่สบาย กับราคาคู่นี้นะครับ ถือว่าครบเครื่องทีเดียวนะครับ 7,990 บาท ราคาสำหรับ super shoe ที่ใส่ได้สบายขึ้น ง่ายขึ้น การตอบสนองดีขึ้นนะครับ ผมคุยกับเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันก็ให้ความคิดเห็นเดียวกัน ลองไปฟังไหมลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนผมกันนะครับ ว่าใส่คู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับอบสำหรับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4
ก็หลังจากลองวิ่งทดสอบมา 30กว่าโล
30 โลโอเค
30 โล 2 รอบเนาะ1 long run ก็
เออ
half
อ่า
21 แล้วก็วันนี้ 10 กว่านิดๆครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ชอบ
อืม
เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์คนที่อยากสบายต้องการ super shoe ไปวิ่งแล้วก็รู้สึกไหลๆลื่นๆ ไม่เค้นมาก
อ่า
จบแบบไม่เจ็บ
แล้วสวมใส่สบายไหมการสวมใส่มัน
สบาย การสวมใส่ถือว่าดีกว่ารุ่นเก่าๆ ถ้าเกิดเทียบกับ
อ่า
Elite ก็สวยแล้วก็สบาย
อ๋อโอเคหมายถึงว่าอบเท้าเป็นคนเท้าปกติแล้วบ้านแล้วไหม
อ่ะ เราเป็นคนเท้าบาน
เออเท้าแบนโอเค
เท้าแบน หน้ากว้างครับ
โอ้เท้าแบนด้วยหน้ากว้างด้วย
ใช่ แต่ว่า
แล้วเป็นไง
อาจจะเป็นคนลงวิ่งหน้าเท้า
โอเค
ก็คิดว่าพอวิ่งไปแล้วก็ใช้คู่นี้แบบ เฮ้ยมันดี เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ เคยใช้ Pro 2
เออ
แต่เดิมละ
เออ
ก็ชอบ
เออ
แล้วทีนี้กระโดดข้ามไป Elite
ไป Elite จาก Pro 2 Endorphin Pro 2แล้วข้ามไป Endorphin Elite
ใช่ซึ่งที่ชอบเพราะหนึ่งคือทน
เป็นไง เออ
Pro 2นี่โหใช้มาเป็นหลายปีอะเกิน 700-800 โลมั้ง
เออ
อ่ะแล้วก็พอข้ามมาที่ Elite ก็วิ่งง่าย รู้สึกว่าเหมือนใส่เฟอร์รารี่
เออ โอเค แล้วพอมาเทียบกับคู่นี้ล่ะ Endorphin Pro 4อ่ะมาจบที่
คู่นี้เหรอ
Pro 4
Pro 4เหมือนขับพอช
นี่ขับพอใช่ไหม
มันคือ super shoe
เรา เออ
ที่ขับง่าย
โอเค
ใช้ง่าย แล้วก็ยิ่งเป็นรุ่นนี้สวยมาก
สวยนะดีไซน์สวยนะ
สวยแบบ
เท้าหน้าบานใส่ได้
ใส่ได้
นี่มันไซส์ปกติมีเผื่ออะไรไหม
เลือกพอดีพอดีครับ
เลือกพอดีพอดี
พอดีแล้วก็
พอดี คือเลือกเหมือนปกติที่ใส่
ใช่ใช่
เบอร์อะไร
270ครับ
270ก่อนหน้านี้ Elite ก็270เหมือนกันป่ะ
ใช่
โอเคแล้ว Pro 2อ่ะ
Pro 2ก็อ๋อถ้าเกิดเป็น Pro 2เนี่ย265เพราะว่า
ลดลงมา
ช่วงแรกยังไม่รู้
อ๋อช่วงแรกยังไม่รู้โอเค
ว่าต้องเผื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โอเค
อ่า
เท้าล้มนิดนึง
ใช่
เป็นยังไงบ้าง feel พอใส่คู่นี้
ก็ไม่รู้สึกว่ามันดิ้น คือใส่ไปแล้วแบบ
ก็พอมั่นคง
มีความมั่นคง
โอเค
วิ่งง่าย วิ่งง่าย
ก็คือถึงเราจะเท้าล้มนิดนึงแต่เราก็พอใส่ได้นะ
อ่ะใช่ใช่
โอเคแล้วก็มีปัญหาอะไรกับพวกตอนใส่ Elite ไหมที่มีเท้าล้มอ่ะ
โอ Elite อาจจะพยศกว่า
พยศ
<laughs> พยศเลย
ไม่พยศกว่าหมายถึงว่าเรา control มันยากเหรอ
คือ control ยากคือมัน
อ๋อ
แล้วเราเป็นอาจจะ พวกแบบวิ่งเร็วมั้งแล้วพอแบบเหมือนหายใจไม่ทันอะไรเงี้ย
เออ อ่า
ช่วงแรกต้องจูนใหม่
โอเค ได้เลยครับผมขอบคุณมากสำหรับความคิดเห็น
อ่ะ ครับ
Endorphin Pro 4 ครับ
ครับ
โอเค กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ Endorphin Pro 4 ผมว่าคู่นี้นะ จบได้เลยนะ ใครอยากได้รองเท้า Racing เพื่อใส่ในวันแข่งขันนะครับ คู่นี้แหละเป็นคำตอบของเพื่อนได้เลย ส่วนใครที่อยากได้รองเท้าเพื่อซ้อมทำความเร็ว long run คู่นี้ผมว่าได้ Easy ก็ได้คือได้หมด แต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันไม่ค่อยทน รองเท้าดีๆ ควรจะใส่ในวันแข่งขัน นะครับน้ำหนักเบาๆใส่วันแข่งขันดีกว่า ส่วนวันธรรมดาเพื่อนๆอาจจะหา Endorphin Speed รุ่นที่ 4 มาใส่ ควบคู่กันไปก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะใส่ Ride 17 ก็ได้นะครับ เพื่อให้รองเท้ามีน้ำหนักมากขึ้น เราซ้อมเราก็ใส่รองเท้าที่มีน้ำหนักหน่อย พอวันแข่งจริงก็ใส่รองเท้าที่เบา มันจะได้ใช้ กล้ามเนื้อที่เราฝึกฝนมาอย่างเต็มที่นะครับผมก็เป็นความคิดเห็นของผมกับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับ ใส่เปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง Endorphin Pro รุ่นที่ 3 กับรุ่นที่ 4 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมใส่ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 อยู่ที่เท้าขวา แล้วก็ Endorphin Pro รุ่นที่ 3 อยู่ที่เท้าซ้าย การสวมใส่ผมคิดว่าไม่ต่างกันมากนะครับใส่ได้สบายทั้งคู่ ผมเป็นคนเท้าปกติ 10 US ทั้งสองข้างเท่ากันนะครับน้ำหนักของ 2 คู่นี้ต่างกันเล็กน้อยนะประมาณ 13 กรัมนะในขณะที่เท่ากัน Pro 4 จะหนักอยู่ที่ 227 Pro 3 หนักอยู่ที่ 217 นะครับเพราะฉะนั้นต่างกันเล็กน้อยมาก ไม่ค่อยรู้สึกจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกมากเท่าไหร่นัก ตัวโฟมอันนี้แหละที่รู้สึกนะครับว่า Power Run HG เนี่ยมันช่วยเพิ่ม feeling ของความนุ่มเข้าไป แล้วก็การตอบสนองที่ดีขึ้นเล็กน้อย การ control ผมคิดว่าอันนี้ส่วนตัวเลยนะ ที่พอใส่ 2 คู่นี้เทียบกันแล้วยืนด้วยกันเนี่ยนะครับ แม้ว่าความสูงของตัวโฟมเนี่ยจะเท่ากันที่ 39.5 ผมรู้สึกว่า control ง่ายขึ้นนะใน Endorphin Pro รุ่นที่ 4 เนี่ย control ง่ายกว่า Pro รุ่นที่ 3 มันรู้สึกยืนได้เต็มกว่าแน่นกว่านะครับ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยมันไม่ค่อย มันมั่นคงกว่า ไม่โคลงเคลงเท่ากับรุ่นที่ 3 นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกว่าครบเครื่องนะทั้งน้ำหนักที่ถึงจะหนักกว่า Pro 3 ก็ตามแต่ก็ยังถือว่าเบานะฮะแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีนะครับมีความนุ่มสบายไม่ได้แข็งกระด้างแล้ว รวมไปถึงความมั่นคงที่ ตอบโจทย์ได้ไม่ต้องกังวลเวลาที่เราวิ่งแล้วรองเท้าดิ้นไปดิ้นมานะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบกันระหว่าง 2 คู่นี้ระหว่าง Pro 3 กับ Pro 4 ครับ แล้วก็นะครับอีกหนึ่งคู่ที่เพื่อนๆก็น่าจะถามกันมานะครับว่า ถ้า Pro 4 ที่ใส่ Power Run HG เข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกันกับ Endorphin Elite ที่ใช้ Power Run HG เนี่ยเต็มๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมก็มาเทียบให้ดูด้วย เท้าขวาตอนนี้ผมใส่ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 นะครับส่วนเท้าซ้ายผมใส่ Endorphin Elite รุ่นเดียวเพิ่งมารุ่นเดียวนะครับความต่างก็คือ จริงๆราคาต่างกันประมาณตอนนี้นะ ต่างกันประมาณ 1,100 เพราะว่า Pro 4 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากเดิม 7,590 เป็น 7,990 นะครับ Elite จะอยู่ที่ 8,990 เพิ่มขึ้นมา 1,100 นะครับ สิ่งที่ได้ต่างกันอีกก็คือเรื่องของหน้าผ้าที่โปร่งกว่าแน่นอน Endorphin Elite นั้นใช้เนื้อผ้าน้อยชิ้นกว่า พูดกันตรงๆนะใช้เนื้อผ้าน้อยชิ้นกว่านะครับ Upper มันโปร่งกว่ามันโล่งกว่ามันระบายอากาศได้ดีกว่านะครับโฟม Power Run HG ยังคงให้การตอบสนองที่ดี ผมสัมผัสได้แบบนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันยังให้ความสัมผัสที่ดีกว่านะนุ่มใกล้ๆกันแต่ตอบสนองมีความรู้สึกว่าดีกว่านะครับดีกว่าแล้วก็สิ่งที่ Power Run HG ทำได้ ดีกว่าแน่ๆคือเรื่องของน้ำหนัก Endorphin Elite เนี่ย 10 US เท่ากันนะครับลดน้ำหนักลงเหลืออยู่ที่207 กรัมในขณะที่ Pro 4 10 US เท่ากันน้ำหนักอยู่ที่227 กรัมต่างกัน20 กรัมเลยนะ ในขณะที่ส้นเท้าสูงเท่ากัน 39.5 หน้าเท้าสูง 31.5 drop อยู่ที่ 8 นะครับ นั่นแหละ คือความรู้สึก ระหว่าง 2 คู่นี้ที่ผมสัมผัสได้ระหว่าง Endorphin Elite กับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 นะครับ ต่างกันเรื่องการตอบสนองความนุ่มเริ่มใกล้กันมากขึ้นเพราะว่ามี Pro 4 มี HG ผสมเข้าไปด้วยแต่ตอบสนองยังไงก็ดีกว่าแล้วก็ Speed Roll เทคโนโลยีผมรู้สึกว่า Endorphin Elite push เราไปข้างหน้ามากกว่าไหลไปข้างหน้ามากกว่าเพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์ได้ aggressive กว่านั่นเองนะครับโอเคก็เป็นความคิดเห็นของผมระหว่าง 2 คู่นี้ครับ Endorphin Elite กับ Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับ กลับมาที่สตูดิโอมาแล้วครับนี่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Pro 4 รุ่นนี้นะครับ ส้นเท้าสูง 39.5 หน้าเท้าสูง 31.5 นะครับ drop อยู่ที่ 8 drop อยู่ที่ 8 นะครับน้ำหนักคู่นี้โดยประมาณ 10 US อยู่ที่ 227 กรัมนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับในรุ่น Pro 3 เนี่ยนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 214 กรัม หนักเพิ่มขึ้นมา 214 กรัมนะครับแล้วก็เป็น 227 ก็ประมาณ 13 กรัมนะ13 กรัมที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากรุ่นเดิมในรุ่นที่ 3 เพิ่มขึ้นมา 13 กรัม และก็ค่าตัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากเดิม 7,590 บาทในรุ่นที่ 3 มาในรุ่นที่ 4 นี้อยู่ที่ 990 บาทครับเพื่อนๆครับ Saucony Endorphin Pro รุ่นที่ 4 นะครับเพื่อนๆครับสามารถไปทดลองใส่กันได้แล้วนะครับที่ร้าน Saucony นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สยามเซ็นเตอร์หรือว่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเวสเกตก็มี หรือเพื่อนๆถ้าไม่สะดวกจะแวะไปดูที่ร้าน Rev Runner ก็ได้นะครับมีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอวาลินบานาน่ารันพวกนี้ก็จะมีหมดครับสำหรับ Saucony Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้ารุ่นนี้บ้างใครใส่รุ่นที่ 3 มาแล้ว จะไปต่อกับรุ่นที่ 4 รุ่นนี้ไหมช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับหรือใครยังไม่อยากได้สีนี้ เพราะผมเห็นในเว็บไซต์ต่างประเทศนะมีโปรรุ่นที่ 4 เนี่ยสีอื่นๆอีกเยอะมากเลย สีที่ถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเป็นสีดำแดงใช่ไหมผมก็ชอบเหมือนกันนะผมไปเห็นมาในเว็บไซต์ นี่เปิดดูซิมีสีส้ม สีดำแดง สีม่วง ยังมีอีกหลายสีเลยที่ต่างประเทศออกขายแล้วนะครับแต่ที่ไทยยังไม่มา หลายๆคนอาจจะรอกันอยู่ใช่ไหมใครรออยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงส่วนใครที่ใส่แล้ว Pro 4รู้สึกยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับอยากรู้สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ ลากับทุกคนไปแล้วสำหรับ Saucony Endorphin Pro รุ่นที่ 4 ครับบ๊ายบาย